เอาเสือกแตก แต่ไม่ไหลให้ นก นั่นแหละคู่ อะไรวะเนี่ย มาครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พี่คองก็พามาอยู่ที่เกม Jurassic Kingdom นะงบจัดมา450 บาทนะครับผมไปยัด bet ไม่ใช่ยัดสตาร์ทกัน bet 5ค่อยๆไหลค่อยๆลื่นค่อยๆถลายขึ้นไปนะครับ ขอแบบถลายขึ้นนะไม่เอาถลายลงนะเอา มาเลย free game น่ารักเว้ย อัตราการแตก 87% เองวันนี้เห็นแบบนี้ก็เลยเข้ามานั่นแหละครับเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก เวลาตอนนี้ สามทุ่ม51 นะทุกคน จัดเกมนี้ไม่ได้เล่นนานมาก เป็นเดือนแรมเดือนแรมปีเลยนะครับ โอ้โหใจดี ก่อนหน้านี้เคยมีประวัติไม่ดีกับมันนะ มันแดกยับ เนี่ยเข้าฟรีแบบถี่เข้าอะไรแบบเต็มคาราเบลอะแต่ไม่จ่าย กูก็งงเหมือนกันนะแล้วก็หายไปเลยแบบไม่อยากเล่นกับมันอีกเลยฝังใจวันนี้ก็ ลองกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน นี่แหละสวยงามครับ รางวัลไม่กะ อ้าวบวกไปหนึ่งหมุน ไหลสวยๆนะเพื่อน คูณ8ดีๆ โอ้ เหมือนจะไหลไม่ไหล อ่ะบวกมาอีก2ไหลไป โอ้ ได้500เองอะ กระเถิบขึ้นอีกได้ไหมอะ เปไป โอ้ สวยๆนะ อะไรอะเนี่ยมันเพิ่มแต่รอบอะแต่มันไม่แตกเนี่ย แบบนี้น่าเบื่อเลย โอเค A อีกมึง ที่สุดท้าย โอ้ยเพิ่มทำป้ามึงเหรอเพิ่มเอาเพิ่มเอาแม่งแตกแค่รอบแรกอย่างเดียว ไปเบ็ด9เบ็ด10เลยดีกว่า ทวนๆดี เพื่อนๆคนไหนนะครับแนะนำเกมได้นะ อยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะ มีเกมอะไรเด็ดๆแนะนำก็บอกกันหน่อยนะทุกคน คู่ไป ไม่ได้ เนี่ยกวนตีนเกมเนี้ยมันแบบกวนตีนจริง แล้วแม่งเป็นเกมที่โคตรหน่วง การจ่ายไม่รู้เป็นอะไร มาอีกแล้ว scatter ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลย แม่งไม่ค่อยจ่ายอะไอ้ free game เนี่ย เล่นแล้วหัวร้อนนะครับเสียงหมดตูด ไม่ใช่อะไร อัตรา80อัตราการแตก80ไหนมึงแบบแตกแบบบึ้มบ้ามให้ดูหน่อยดิ บึ้มบ้ามให้ดูหน่อยดิ อัตราการแตกขนาดนั้นอะโอ้โหบวกมาอีก2รอบ 7K กำไรยังไม่ถึงพันเลยนะครับ2ฟรี บวกมาอีก2รอบครับทุกคน เอาละ ไม่น่าแตกแล้วล่ะหลังๆมันไม่ค่อยแตกนะครับเกมนี้ เอาเสือกแตก แต่ไม่ไหลให้ โอ้โห ลายโคตรสวยแต่ได้น้อยจังวะ เบ็ด10ได้อยู่900จ่ายกักจริง ปีสุดท้ายอ่ะ อะไรไป ได้เพิ่มอีกรอบนึง คิวแถวหนึ่งแม่งไม่ไหลเว้ย อ่ะไปกันต่อ เฮ้ย เข้าวะยัง กูนึกว่าเข้าโอ้โหตกอกตกใจหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเข้านะเนี่ย เหลือตัวเดียว แล้วเพิ่มเบ็ดยี่ด้วยมึง ข้างนอกเสือกไหลดีข้างในไหลอย่างกังเลย ข้างนอกไหลดีจัด เจ็ดแม่ เอาเสือกเข้าเฉย ออกปุ๊บเข้าปั๊บ สูตรไหนวะเนี่ย กำไร 2,000 แล้วเว้ยเหมือนจะไม่ได้แต่แม่งขึ้น 2,000 ว่ะทุกคน ไดโนเสาร์คอยาวครับคอยาวอีกแล้ว โอเคมา สวย นก นั่นแหละคู่ อะไรวะเนี่ยทำไมไม่เปลี่ยนเป็นเออะ เฮ้ยรอบนี้แม่งไม่ดีเลยว่ะตัวบวกก็ไม่มี เบ็ด20นะเนี่ย โอ้โห หน้าแตกชิบหาย ยังไม่แตกนะครับ นั่นแหละสวยงาม เคไม่มาวะแถวหนึ่ง เคไม่มาล่ะ เค ไหลอุ้ยท้ายพายุว่ะ 2,600โอ้โหได้วายแม่งใช้ต่อไม่ได้ กำไร 4,000 กว่าแบบนี้เลิกดีกว่า เล่นต่อไปกูว่า ไม่น่ารอดอ่ะน่าจะหลอกแดกจนหมดอ่ะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปกันแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งและแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม